ชาดกชาติที่ 377 สาธินะราชชาดก ราชาประพาสดาวดึงส์ ศิลปินวสันต์เป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการบำเพ็ญบุญให้ทานทำให้มีชีวิตเจริญงอกงามไปถึงโลกหน้า พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า บุคคลพึงกำจัดความตนีพึ่งข้ามความตนีซึ่งเป็นตัวมลทินเสียแล้วให้ทาน เพราะบุญทั้งปวงเป็นที่พึ่งของเราสัตว์ในโลกหน้า ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย ละเมืองเอ๋ยละเมืองสวรรค์ฟ้า มีแต่คนปรารถนาอยากไปแท้อยากไปอยู่ ละไผทำบุญนั่นน้อหมู่ จังเสียนน้อ จังสิพอง สวรรค์ฟ้า บ่อนประสงค์ ทำบุญ เด้อ โอ้ย ละนาม มาบัดนี้ยังมีเมืองใหญ่กวงมีน้ำว่ามิถิลาน้ำลาชา สาขินนั่นขอบคองแต่งท่านบ่มีชั่ว ทั้งสัตว์สาบ่เคยขาปานาบ่เคยเจ็ม ทำลงท่านโลกแห่งห้องนครนี้ไว้เพื่อทาน จนมีซื่อสถานไปหอดสวงสวรรค์บ่อนคนบุญไปรวมนั่นอยู่สาขันลากวงชื่อว่าสุดธรรมานั้นสภารวมเทพดอกต่างๆภาษากาธิราชเจ้าผู้คนเฝ้าฝ่ายประธาน ได้บัญชาให้ท่านลงมากล่าวเชิญมนุษย์มาตุลี เทพบุตรดอกอยู่ถึงนบุญฝ่ามาอัญเชิญพญาเจ้าพระจอมธรรมขึ้นไปเบิงเวชโยนคือรถมาพาขึ้นสู่วิมาน เชิญพระมาราธาท่านไปสู่ดาวดึงไปชมเลยเทวาดอกหมื่นแสนพระนางฟ้าชมกะมา สมัยเหนือถึงวิมานบ่อนคนเอ๋ อพาย พระราชาก็จังได้สอนให้แม่นสู่แนว พระญาสมเบิ่งแล้วเสวยอยู่วิมานทิพย์พระสังกากะขอเชิญอยู่เนินนานสาพระราชาว่าพอแล้วบ่ท่านตายกะ ก่อน โอ้ยทำบุญต่อจากแล้วจุติแล้วจังสีมาพระองค์อยู่สันฟ้า7 วันแห่งสวงสวรรค์700 ปีอยู่เมืองคน เมืองคนเอ๋ยสิว่าดุลก็คือสาธรรมานิทานนสอนไว้การบำเพ็ญนั่นคือว่าความเจริญโลกก้าวหน้าสิเห็นแท้แม่นแน่นอน ตัดสมาวินัยยามัตเสลังทัชชาทานังมาลาภูลิโตปัญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิทาหุนติปานินังคำนี้ แป้วเด้อพี่น้องเอ๋ยขอลงไว้ แม่ลก่อนเด้อเด้น้อง โอ้ย ลันนา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า บุคคลพึงกำจัดความตนี พึ่งข้ามความตนีซึ่งเป็นตัวมลทินเสียแล้วให้ทาน เพราะบุญทั้งปวงเป็นที่พึ่งของเราสัตว์ในโลกหน้า